หัวข้อนี้นะครับเป็น ได้ยินอาจารย์อยู่ใช่ไหมได้ยินเนาะ หัวข้อนี้เป็น ห้าจุดแปด นะครับ เรื่องของ การพิจารณาความเสียหายเนาะจากการล้า ภายใต้ความเค้นผสม อันนี้คือต่อเนื่องมาจากบทที่ สี่ ใช่ไหม อ่าบทที่สี่นะเราพูดถึง combined stress เนาะความเค้นผสมปุ๊บเกิดความล้ายังไง ส่วนในหัวข้อที่เราเรียนมาแล้วเมื่อก่อนก่อนจะพักเบรก เป็นแค่ แรงชนิดเดียวใช่ไหมครับ มีแค่แรง ดึงก็ดึงบิดก็บิดไปใช่ไหม เอออย่างเดียว แต่หัวข้อนี้ก็เริ่มมา combine ละ combine เสร็จปุ๊บมาดูเลยครับ มาดูการล้าที่เกิดขึ้นนั่นเอง หากตัวการ combine เนาะมี สูงสุดคือ ดึงบิดดัดใช่ไหมนี่คือสามตัวรวมกันสูงสุด อ่าสูงสุดเลยนะครับแล้วก็จะ แล้วแต่ว่าจะอะไรจับคู่อะไรนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า สมการที่ใช้ในการคำนวณนะครับ เราต้องเปลี่ยนรูปใหม่ นะครับ เปลี่ยนรูปใหม่เนาะ เปลี่ยนจากรูปของความเค้นนะครับ ให้อยู่ในรูปของ ความเค้นสมมูลแทน เออก็คือมันจะเป็นไปตามสมการที่ สิบสาม กับ สิบสี่ นะครับที่ปรากฏในสไลด์นี้นะครับ ซิกมา อี คิว อี คิว คือย่อมาจาก equivalent นะครับ ความเค้นที่เรียกว่าความเค้นสมมูลตัวนี้ ให้คำนวณจากสมการที่ สิบห้า สิบสาม นะครับ ถ้าเป็นกรณีซิกมา ถ้าเป็นกรณี tau ให้คำนวณจากสมการที่ สิบสี่ ได้เลย นะครับ ซึ่งไอ้ซิกมา อี คิว เนี่ย นะครับ มันก็คือการคิดอะไรครับ คิดตัว ค่าความต้าน แรงทนทานหารด้วย safety factor กรณีเป็นซิกมาเนาะนะครับ ตัว tau อี คิว ก็เหมือนกันนะครับอยู่รูปฟอร์มเดียวกัน นะครับ tau n หารด้วย n นั่นเอง ครับใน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 สมการนะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจากตรงนี้ เขาก็เลย adapt นะครับ โดยการ เอา ทฤษฎีความเสียหายใช่ไหมจากบทที่สี่ที่เราเรียนรู้ไปแล้วเนี่ย นะครับ เอามาจัดรูป เออมาจัดรูปใหม่นะครับ นี่คือ รูปสมการเดิมใช่ไหม ปรับมาเป็นสมการตัวนี้ นะครับ เปลี่ยนจากซิกมาธรรมดาเนี่ยให้เป็นซิกมา อี คิว ให้หมด เออแล้วก็ tau ก็เป็น tau อี คิว ลงไป นะครับ ก็จะกลายเป็นตัวนี้ ก็สามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องไป พิสูจน์อะไรใหม่ อ่าไม่ต้องพิสูจน์อะไรใหม่นะครับ ใช้ได้เลยเนาะนะครับคราวนี้ไอ้ตัว ค่า tau y พวก tau n พวกเนี้ย ก็ให้ปรับไปตาม ทฤษฎีความเสียหายนะครับ ถ้าเลือกใช้ ศูนย์จุดห้า เนี่ย ก็เป็นทฤษฎีความเค้นเฉือนสูงสุดถูกไหม ถ้าเลือกใช้ค่า ศูนย์จุดห้าเจ็ดเจ็ด ก็เป็นทฤษฎีความเค้นเฉือน octahedral นั่นเอง เออนะครับ ก็ปรับไปตามนั้นนั่นเองเนาะก็สามารถใช้งานได้ทันทีโอเคไหมครับ ก็ได้คือเอาบทที่สี่ที่มี รวมกับสมการเกณฑ์ของโซลเบิร์กในการพิจารณาใช่ไหมคือเอามารวมกันนั่นเอง ส่วนการ combine ก็อย่างที่บอกไปเนาะก็ต้องดูว่าทิศทางของความเค้น มันตรงไหนมัน combine กันได้บ้าง ประเภทเดียวกัน sigma รวมกันได้ คือ sigma กับ tau รวมกันไม่ได้ก็แยกกันออกไปนะครับในการพิจารณาเนาะตัวอย่างเช่นแบบนี้ นะครับเป็นความเค้นจาก แรง ดึง อย่างง่ายผสมกับความเค้นดัดก็ได้ ลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับเอาสูตรที่มีเนาะมาใช้ นะครับบอกว่า มีเพลากลมตันนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง D นะครับดังรูปเนาะคือ หมุนด้วยความเร็ว หกร้อย อาร์ พี เอ็ม อ่าจากนั้นเขาบอกว่า ส่งกำลังเปลี่ยนจากสิบไปเป็นสามสิบ จากเป็นกำลังจากสิบไปเป็นสามสิบกิโลวัตต์เสร็จแล้วนะครับแรง F เนี่ยกระทำที่ร่องริมเปลี่ยนจาก ลบสองไปเป็นสอง เอ่อลบสองไปเป็นสองนะครับพร้อมกับมีการส่งกำลังไปด้วย ก็คือจะเห็นได้ว่าทั้ง แรงทั้ง torsion นี่มา มาพร้อมกันทีเดียวถูกไหม เออจากนั้นก็บอกว่าวัสดุเนี่ยทำจาก เหล็กประเภทนี้ เอ เอส ไอ ซี หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด นะครับผิวเจียระไนเนาะ คือจงหาขนาด diameter ของเพลา โดยใช้ทฤษฎีความเค้นเฉือนออกตาฮิดรัลในการพิจารณา นะครับกำหนดให้ n ก็คือ หนึ่งจุดแปด อ่า หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็เป็นภาพ เอ่อเพลาใช่ไหมเอ่อเพลา ตรงด้านนี้นะครับเป็นแบริ่งใช่ไหมเป็นแบริ่งสองฝั่งเลย เออแล้วก็มีแรง F กระทำไว้ในตรงกลางด้วย ฝั่งนี้สองร้อยห้าสิบมิลอันนี้หนึ่งร้อยมิล นะครับแล้วก็มีการเซาะร่องริมตรงนี้ด้วยเนาะ เข้ามาด้วยนั่นเอง วิธีการทำนะครับก็เลยเริ่มจากตารางคอสามนะครับ ตาม property ของเหล็กนะครับ C หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด ใช่ไหมเออก็จะพบว่า tensile strength อ่าอยู่ช่องแรกเนาะ แปดสิบเจ็ด จนถึง หนึ่งห้าแปด ช่วงกว้างๆเออแล้วก็ yield point หกสิบ จนถึง หนึ่งสามแปด อ่าเห็นไหมครับมันเป็นช่วงเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกอะไรครับ เลือกค่าเฉลี่ยแล้วกัน จากตารางเนาะเราไม่รู้ว่าจะเลือกค่าค่า max ค่า min เนาะเพราะฉะนั้นก็เลือก sigma u สักเฉลี่ยแล้วกันเอา max บวก min หารสองไปเลยเนาะตอนร้อยยี่สิบสองแล้วก็ sigma y ได้เก้าเก้าอืมได้เก้าเก้านะครับหน่วยเป็น เค เอส ไอ ก็แปลงหน่วยออกมาได้แปดสี่สี่กับหกแปดสองเก๋ไหมตรงนี้ สังเกตว่าเราจะคูณด้วย หกจุดแปดเก้าห้า ทุกครั้งนะครับเพื่อเปลี่ยนหน่วย ต่อมานะครับ โจทย์บังคับให้ใช้ทฤษฎีความเค้นเชิง octahedral ใช่ไหม ดังนั้น tau y ก็คือ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเจ็ด sigma y ถูกไหมครับ อ่า ดังนั้นก็เลยได้มาว่า tau y ก็กลายเป็นค่านี้ อ่า จดไว้ จดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปใช้ตอนหลังนะคะต่อมานะครับ มาเลือกขีดจำกัดความต้านทานกันนะครับ sigma n dash จะอยู่ในรูปของตัวนี้ เพราะว่า sigma u มันหนึ่งน้อยกว่า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ใช่ไหม มันได้แค่เท่าไหร่ มันได้แค่ แปดร้อย เองอะนะครับ แปดสิบสี่ เอง เราก็เลยเลือกเกณฑ์นี้สำหรับเหล็กนะสำหรับเหล็กอืมตัวประกอบผิวบ้าง ตัวประกอบผิว ก็ไปรูปมหนึ่งนะครับทำเหมือนเดิมเนาะ ที่ หนึ่งสองสองจุดห้า นะครับ อยู่แถวแถวไหน ตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งสองประมาณนี้เนาะ ใกล้ๆตรงนี้ ลากเส้นขึ้นไปนะครับ ลากเส้นขึ้นไป ตัดที่ผิวเจรไนอ่านค่ามาได้ ศูนย์จุดแปดเก้า ศูนย์จุดแปดแปด อะไรประมาณนี้เนาะ อ่า นะครับ ได้หมดนะ นะครับ สมมติได้ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ จดไว้ก่อนนะครับ ขนาด อ่า ตัวประกอบขนาดบ้าง ขนาดก็สมมติเหมือนกันเนาะ อ่า ก็เอาสักค่ากลางๆไปก่อน อยู่ที่ช่วง แปดถึงห้าสิบ ก็เลือก เค บี ก็เป็น จุดแปดห้า เขียนไว้ตรงนี้ ก็ได้เนาะ อ่า ต่อมาตัวประกอบแรง แรงข้อนี้นะครับ เป็นแรงอะไร เป็นแรงกดแบบนี้ใช่ไหม เออ ก็คือมันก็จะเกิดการดัดตัว ถูกไหมครับ อ่า แต่ว่าอย่าลืมว่ามันหมุนด้วยเนาะ มี torsion ด้วย มีการหมุนด้วย torsion เพราะเราก็เลือกค่าตัวประกอบแรงที่เป็นค่า max สุด สุดเลยเนาะ สุดก็คือเป็นการดัดนะครับ เลือก เค ซี เป็นหนึ่ง เห็นไหมครับ ใช้หนึ่งเลย ก็เอาทั้งหมดคูณกันเนาะ เค เอ คูณ เค บี คูณ เค ซี นะครับ คูณ ซิกมา N เนี่ย ออกมาก็คือเท่าไหร่ สามร้อยสิบเก้า นะครับ สามร้อยสิบเก้า เป็นซิกมา N นะครับ ค่าความต้านแรงต้านทาน ส่วน tau N จะเป็นเท่าไหร่ ก็คูณเหมือนกันเนาะ ด้วยตัวเลขตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเจ็ด ตามทฤษฎีความเค้นเชิงออกโตฮีดรัล นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแปดสี่ โอเคไหมครับสำหรับ tau N ได้นะครับอ่า ต่อมานะครับมาดูตัวประกอบกันนะครับ ตัวประกอบความเค้นหนาแน่นกันนะครับ ไปที่รูป งอหนึ่งใช่ไหม เออรูปงอหนึ่งนะครับ ตัวนี้เกิดขึ้นที่ไหนครับ เกิดขึ้นที่ริมใช่ไหมร่องริมเนาะ เออร่องริมในที่นี้เรามีอยู่ สองประเภท นะครับ ประเภทชนิดก็คือตัวร่องริมอะเซาะโลเซาะร่องริมเป็นแบบโปรไฟล์กับ sled runner มีสองแบบ นะครับ ถ้าโปรไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้ ในภาพ เห็นไหมครับโปรไฟล์ อันนี้เป็น sled runner แต่เพราะฉะนั้นโจทย์ของเราของเราเป็นอะไรครับ เป็นโปรไฟล์เนาะ เป็นโปรไฟล์ เพราะฉะนั้น เค เอฟ ที่เกิดขึ้นในร่องริม นะครับ กรณี ชิ้นงานเราเป็นชุบและรีดใช่ไหม ก็เลยได้ออกมาว่า ดัดคือ สองจุดศูนย์ เออบิดคือ หนึ่งจุดหก เห็นไหมครับ สองจุดศูนย์ กับ หนึ่งจุดหก ก็จดเอาไว้ นะครับ สองจุดศูนย์ กับ หนึ่งจุดหก นะครับ เป็นค่า เค เอฟ ที่เกิดขึ้นที่ร่องริมนะ ต่อมามาดูภาระโหลดบ้างโหลดนะครับ แรงบิดต่ำสุด ต่ำสุดนะครับ โหลด torque ใช่ไหมที่เกิดขึ้น จากเงื่อนไขของสูตรกำลังเนาะ สอง พาย n t ส่วน หกสิบ ถูกไหม นะครับ เออเราก็กลับสูตรหา torque ก็ได้เป็นตัวนี้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ให้ ดับเบิลยู พี มาที่ หมื่น ถูกไหมเป็นค่า minimum เพราะว่าเขาบอกคือ เปลี่ยนจาก สิบ กิโลวัตต์ไปเป็น สามสิบ กิโลวัตต์ไง ว่า minimum คือค่า สิบ ก็คือ หมื่น วัตต์นะครับ อ่า หมื่น หารด้วยค่านี้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ส่วนค่า max ก็เป็น สามสิบ ก็จะได้ สามสิบ ไปได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นั่นก็คือ torque min กับ torque max สองค่านี้ ดังนั้นหาค่า ที เอ็ม กับ ที เอ เนาะ concept เราคือถ้าคิดเฉลี่ยก็บวกกันทั้งสองใช่ไหม ได้ สามร้อยสิบแปด นะครับ ถ้าเป็น ที เอ ก็ลบกันทั้งสองเนาะ max ลบ min หารสองได้ หนึ่งห้าเก้าจุดหนึ่งหก ดังนั้น tau ที่เกิดขึ้นก็ใช้สูตรนะครับ ที อาร์ ส่วน G ใช่ไหมหรือ สิบหก T ส่วน pi d กำลังสามนะครับ ในสูตรของ torsion ได้เลยเนาะเพราะฉะนั้น tau m ก็ใช้ ที เอ็ม เข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น ที เอ็ม ลงไป ก็คูณเลขลงไปแค่นั้นเองนะครับ ได้ตัวแปรนี้ติดไว้นะครับ tau A ก็ทำเหมือนกันเนาะ เปลี่ยนเป็น ที เอ ก็ได้ตัวนี้ออกมาถูกไหมนะครับนี่คือได้เฉพาะโหลด อันนี้คือโหลดของอะไรครับ โหลดของ torsion คราวนี้มาดูโหลดของทางด้าน bending บ้าง bending เนาะเกิดโมเมนต์ยังไงบ้าง ในกลศาสตร์วัสดุใช่ไหม ที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับแผนภาพ bending moment diagram ไปแล้วเนาะที่มีภาระโหลดแบบนี้นะ F กราฟของ bending moment diagram bending moment diagram ใช่ไหมจะกลายเป็นกราฟหน้าตาแบบนี้ถูกไหมครับจำได้เนาะอ่าตรงนี้คือ M max อยู่ตรงบริเวณตรงนี้พอดีเห็นไหมในกลศาสตร์วัสดุเพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็จะเหมือนกันเนาะเราจะเห็นได้ว่าข้อเรานะครับโจทย์คล้ายๆกับภาระโหลดแบบนี้เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้น bending moment diagram ก็จะกลายเป็นภาพนี้เห็นไหมครับตรงนี้คือจุดสูงสุด M max นะครับ M max ตัวนี้เป็นตำแหน่ง bearing ใช่ไหม bearing ตัวนี้ก็ M เป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับ ไม่มีค่าโอเคไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเราจะจะหาอะไรครับ จะหา M max ได้เราต้องรู้อะไร รู้ reaction ที่จุดรองรับตรงนี้ อาร์ หนึ่ง แล้วก็ อาร์ สอง ถูกไหมเออ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ แล้วก็คำนวณหา อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง จากการ take moment ที่จุดนี้ส่วนนี้คือจุด A เนาะก็ sum เอ็ม อี เท่ากับศูนย์ไปนะครับเออก็จะได้ อาร์ สอง เท่ากับตัวนี้ขึ้นมา อันนี้อันนี้ทำเป็นเนาะ take moment ตรงจุดนี้ ใช้หลักการกลศาสตร์นะครับอ่าส่วนจะได้ อาร์ หนึ่ง ก็ take เอ็ม บี กับศูนย์ไป ตรงนี้ take มาตรงนี้อ่าก็จะได้ อาร์ หนึ่งนะครับ ได้เนาะอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ออกมานะครับ อาร์ หนึ่ง ได้เท่านี้แล้วก็ อาร์ สอง เท่านี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ทำให้เกิดโมเมนต์เท่ากับ เอาแรงที่เกิดที่แบริ่งใช่ไหมคูณกับระยะจนถึงจุด จุดที่แรง F ลง ก็จะกลายเป็นว่า อาร์ หนึ่ง R สอง นะครับ อาร์ สอง คูณ สองร้อย R คูณสองคูณหนึ่งร้อย เออเพราะว่าตรงนี้คือหนึ่งร้อยใช่ไหม ร้อยอันนี้คือสองร้อยห้าสิบถูกไหมครับ เอา R เอา อาร์ สอง คูณร้อยหรือจะเอา อาร์ หนึ่ง คูณสองร้อยห้าสิบก็ได้ค่าจะเท่ากันจะได้ตรงจุดนี้ อยู่ที่แสนสี่ ไปใช้ ห้าเจ็ดหนึ่งจุดสี่สาม คูณสองร้อยห้าสิบก็ได้เนาะจะได้เท่านี้เหมือนกัน นะครับตัวนี้ก็ได้เนาะนั่นคือ M max ที่อยู่ตรงนี้ ตามกราฟรูปทรงนี้ โมเมนต์สูงสุดก็คือแสนสี่ โมเมนต์ต่ำสุดก็คือลบ M max M min ก็คือลบ M max ก็เป็นลบแสนสี่ ใช่ไหม นะครับ max กับ min นะครับ max กับ min เพราะนั้น เอ็ม เอ็ม อ่าโมเมนต์ดัดเฉลี่ยก็บวกกันเป็นหารสองก็เป็นศูนย์ไป ครับแล้วก็โมเมนต์ดัดส่วนเปลี่ยนก็ลบกันหารสองได้เท่านี้ เพราะนั้นจาก เอ็ม เอ็ม กับ เอ็ม เอ ก็ส่งผลให้เกิดซิกมา M ตามมาก็คือ ซิกมา M ก็เป็นศูนย์ด้วยเพราะตัวนี้เป็นศูนย์ นะครับแล้วก็ซิกมา A ก็ ออกมาก็คือค่านี้ กับซิกมา A ก็ใช้ อะไรครับ bending คือ เอ็ม ซี ส่วน I หรือก็คือ สามสิบสอง M หารด้วย I D กำลังสามนั่นเอง นะครับสูตรนี้ โอเคนะครับได้ออกมาเป็นสองตัวซิกมา M กับซิกมา E จากนั้นนะครับเราก็เอา tau อี คิว กับซิกมา อี คิว ใช่ไหมมาใช้ ตามเงื่อนไขของการ combine ความเค้น สมการที่ สิบสี่ กับ สิบสาม นะครับจากสูตรยกมาเลยเนาะยกสูตรมาเลยก็คือสูตรนี้ ครับแทนทีละตัวลงไปเนาะ tau n หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดสามสี่ใช่ไหม นะครับนี่คือ tau n อ่า tau y คือสามเก้าสามใช่ไหมครับนี่คือ tau y ถูกไหม อันนี้คืออะไรครับ นี่คือ tau m นะครับแทนค่าลงไปเลย เค เอฟ เอส ก็คือ หนึ่งจุดหก ถูกไหมอ่าแล้วก็นี่ก็คืออะไรครับ ก็คือ tau e นะครับแทนค่าธรรมดานี่แหละเอาข้อมูลที่เรา หาไว้พวกเนี้ย ครับที่เราจดจดพวกนี้ไว้เนี่ยนะครับ tau m tau e เนี่ย หรือเอามาแทนนี้ นะครับออกมาก็ติดตัวแปร d ไว้เหมือนเดิมก่อนนี่คือ tau อี คิว ครับส่วนซิกมา อี คิว ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันจากสมการที่ สิบสาม ยกมาเหมือนกัน ครับเหมือนกันเลยเนาะ อันนี้ก็เป็น tau n ซิกมา n เป็นศูนย์นะครับศูนย์โทษนี้ตัดทิ้งหมดเลยศูนย์หมด นะครับ นี่เป็น เค เอฟ ใช่ไหมสอง แล้วก็นี่คืออะไรครับ ซิกมา A ก็จะเหลือเฉพาะเทอมข้างหลังนะครับได้เท่านี้ จากนั้นก็เอาตัวนี้ แทนกลับไปในเกณฑ์สมการที่ สิบห้า ครับเงื่อนไขตรงนี้ ตามหลักทฤษฎี ความเค้นเฉือน octahedral แทนลงไปเลยนะครับ tau อี คิว หารด้วย tau n กำลังสอง บวกซิกมา อี คิว หารด้วยซิกมา n กำลังสอง แล้วทั้งหมดเนี้ยถอดรากที่สอง เออออกมานะครับจะได้ d ก็คือ ยี่สิบเก้าจุดหกห้า โอเคไหมครับ ยี่สิบเก้าจุดหกห้า นั่นเอง เพราะนั้นเราก็อย่าเพิ่งตอบนะต้องไปเลยครับ เออเช็คก่อน เช็คว่าเราสมมติอะไรไว้อยู่ใช่ไหม สมมติตัวประกอบที่เรา สมมติก็คือ เค บี นะครับตัวนี้ แปดจนถึงห้าสิบ ได้มาเท่าไหร่ ประมาณก็คือยี่สิบเก้า แสดงว่า D นี้อยู่ในช่วงแปดจนถึงห้าสิบถูกไหม เออตรงนี้ โอเคนะครับถูกต้องแล้วเราค่อยตอบ นะครับ โอเคไหมก็ตอบ นะครับว่า diameter ที่ ใช้ได้เนาะ ก็คือประมาณ ยี่สิบเก้าจุดหกห้า มิลลิเมตร เห็นไหมครับถ้าไม่ตรงก็ไปปรับแก้ เค บี ใหม่นะครับก็มาคำนวณใหม่อีกรอบ